คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่วันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 คู่เอกของรายการนะครับกาก้าแป๊ะมีนบุรีเจอกับซุปเปอร์เจ๋ง ส.สมานการ์แมนท์หรือว่าซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์เดิมส่วนคะแนนรองคู่เอกนะครับออกมา 48-49 3 เสียงครับ ไปดูประวัติทางด้านของมุมแดงกันหน่อยครับ กาก้าแป๊ะมีนบุรี
ไปฟังประวัติทางด้านมุมแดงครับกาก้าแป๊ะมีนบุรีครับ นักชกจากประเทศกัมพูชาครับแต่ว่ามาซ้อมที่ รามอินทรา40ครับ กรุงเทพมหานครครับมีแป๊ะมีนบุรีครับดูแลการฟิตซ้อม ชกมาทั้งหมด100ครั้งครับชนะ80เสมอ3แพ้17ครับ ช่วงหลังนี่ต้องบอกว่าสดมากครับชนะสายฝนรัตนพานุครับ เสมอกับเพชรสมิลาเกียรติเจริญชัยครับแล้วก็ล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรสมิลาเกียรติเจริญชัย
ส่วนน้ำเงินนะครับซุปเปอร์เจ๋ง ส.สมานการ์แมนท์หรือว่าปอพินพัฒน์คนเดียวกันนะครับซ้อมอยู่ที่เดิมนะครับ นักชกวัย 25 ปีนะครับ165 เซนติเมตร ลูกศิษย์ของเสียปุพินพัฒน์นะครับนิติพงษ์คำผงนะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเพชรภูซางกีฬาสปอร์ตมานะครับที่เชียงราย แพ้ซื่อสัตย์แปะมีบุรีนะครับที่วิกหมอชิดและล่าสุดมาเสมอกับวันมีโชค ภูหงทองหรือว่าศักดิ์บุรีรัมย์นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษบ้านหัวเสือ และก็แน่นอนครับว่า ทางด้านของคมชัดลึกศึกมวยไทยนะครับก็จะมอบเงิน คนละ 5,000 บาทนะครับให้กับคู่เอกของรายการทั้ง2มุมครับนั่นก็คือกาก้าแป๊ะเมืองบุรีแล้วก็ซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์คนละ 5,000 บาท ส่วนนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือธงรบกีฬาสปอร์ตนะครับที่เป็นรองสุดกู่แล้วก็มาพลิกเอาชนะได้รับ 5,000 บาทนะครับจากคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่เช่นเดียวกันครับ
ครับฝากประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวอีสานนะครับศึกยอดมวยศรีสมเด็จบุมะเขือที่สนามมวยชั่วคราวหอประชุมโรงเรียนบ้านบุมะเขือศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันอังคารที่30พฤษภาคมนี้มวยชกกลางวันตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปครับนะมี ป้องกันแชมป์รุ่นเล็กเลยฮะ27 กิโลของชมรมมวยสยามภาคอีสานเหล็กกล้าต่อผิวหล่อภักดีกับคิวทองเพชรแสงทอง ก็มีชายเล็กศิษย์กำนันประเสริฐกระรุ่งแสงตะวันศิษย์อบุญชอบครับพร้อมมวยอีก15 คู่ครับไปชมกันครับพี่น้องชาวอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดกับประเพณีบุญบั้งไฟของเราครับภาคอีสาน
ก็เป็นการขึ้นชั้นอีกไฟต์หนึ่งครับของกาก้าแป๊ะมีนบุรีครับ ที่ช่วงหลังนี่สดมากครับ ไฟนี้นี่ผ่านได้อีกก็รอขึ้นทำเนียบมวยดังเลยครับของกลุ่มบ้านพลเมืองดี แต่ว่าผ่านไม่ผ่านครับ ต้องถามมุมน้ำเงินครับจอมเก๋าจากศรีสะเกษครับ ซุปเปอร์เจ๋งปอพินภัทร
รูปร่าง ใกล้เคียงกันมากนะครับกรรมการพิจิตรพรหมคงนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ให้คะแนน3ท่านในคู่นี้ก็มีอวยพรเขียวกุ้งธินกรณพัทลุงและก็ประธานสุคนทัพปฏิภาค คลื่นลูกเก่าไปคลื่นลูกใหม่มาครับวงการมวยครับ แล้วก็ย้ำนะครับวันที่ 9 ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกล็ดไกลบวกวันพรัญชัยนะครับ แล้วก็นาว26ของเราถ่ายทอดสดด้วยนะครับวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายนบอกต่อๆกันไปนะครับพี่น้องแฟนหมัดมวยทั่วประเทศครับว่า นาว26 กับศึกมวยไทยเมกะไฟท์นะครับถ่ายทอดสดศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือไกลบวกวันพรัญชัยครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับเขี้ยวพรัญชัยเจอกับอองรีสอเดชพันธ์เป็นการป้องกันแชมป์112 ปอนด์ด้วยได้ดูกันแน่ เก่งกาจปอเปโก้เจอกับรณชัยสันติอุบลนะครับพิกัดน้ำหนัก118 ปอนด์แล้วก็เป็นการชิงแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ได้ดูกันแน่ ฉลามพลันชัยนะครับ กลับมาแล้วนะครับเจอกับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัดน้ำหนัก125 ปอนด์ได้ดูกันแน่ครับทางนาว26เพราะฉะนั้นนี่คือนักมวยค่าตัวเรือนแสนรายการเงินล้านที่นาว26เสิร์ฟความมันกัน หลังถ่ายทอดสดจะมีเสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วเจอกับมงคลเด่นเล็กเคซ่ายิมนะครับแรมโบ้เพชรปตอเจอกับยอดเหล็กเพชรอปิติศักดิ์ และก็ต่างศึกต่างสายครับสายทั้งคู่ทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์เจอกับฤทธิเทวดาสอนิพาพรครับนี่คือความอลังการงานสร้างของลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลบวกวันพรัญชัยนะครับวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ
เอาละครับเราชมคู่เอกยกแรก กาก้าครับกางเกงสีแดงเปิดเกมเดินเบียดฮะอย่างเชิงไปก่อนยกแรกผ่านไปพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ยาหม่องเขียวสมุนไพรตราโพดาวบรรเทาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อเข่าเส้นเอ็นติดต่อสั่งซื้อได้ที่ 02-882-7273 02-882-7273
ผมยาวใส่แล้วสวยอ่ะ ผมฉันสั้นไปหน่อย
ก็ไว้ผมยาวสิ
ซันซิลพร้อมไบโอติน ช่วยบำรุงผมยาวดูสุขภาพดี
ผมยาวสวยแล้วนี่
ผมยาวดูสุขภาพดีซันซิล
ผมมีคำถามในใจว่าทำไมเราต้องทุ่มเทมากขนาดนี้
ตาต้องดูหูต้องฟังฟังเสียงนี่มันผิดปกติ
อยากรู้ใช่ไหม ตามพี่มา
เพราะพระองค์ท่านทรงเป็นแบบอย่างถึงความหมั่นเพียรเรียนรู้อย่างเป็นระบบ นึกถึงส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เป็นแสงไฟที่ไม่มีวันดับเพื่อประโยชน์สุขที่ยั่งยืนของคนไทย
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
มาดูรางวัลมวยคู่ดุเดือดจากสัปดาห์ที่แล้วกันบ้างนะครับ โดยที่กาแฟโฟกัสมอบให้คนละ 2,000 บาทนะครับ และนมตราคิวไลท์มอบผลิตภัณฑ์ให้คนละ1แพ็คให้กับทางแหลมสิงห์สเดชพันธ์และสุภชัยสิทธิพิทักษ์ชัยนะครับ เรียนเชิญสจสมคิดมากวงเป็นผู้มอบนะครับ เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นพิธีกรทั้ง3ท่านเลยนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเป็นประจำนะครับ กาแฟโฟกัสก็จะมอบรางวัลคู่ดุเดือดและก็นมตราคิวไลฟ์นะครับนมดีมีคุณภาพก็จะมอบให้น้องๆนักมวยนะครับไปบำรุงร่างกายกันนะครับ บริษัทฮาริลักดีเกิลเอเวอเซอร์จำกัดโดยธนามิเชลและหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจียวกูหลานชนิดแคปซูลตราเบอร์1 0811339955 แล้วก็ร้านสีชนะแอร์เซอร์วิสจำหน่ายแอร์ใหม่แอร์เก่าแอร์โรงงานทุกชนิดโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตยาแก้คูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปแล้วก็ร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศ คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ 026626555 ศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งครับ
เราก็ยังย้ำแล้วครับว่า 6 มิถุนายนสัปดาห์ช่วงต้นเดือนมิถุนายนครับมี 2 โปรแกรมทองที่ คอมวยไทยพันธุ์แท้พลาดไม่ได้ครับคืออังคารที่ 6 มิถุนายนและวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายนครับเดี๋ยวเราจะเรียนย้ำคู่มวย อีกครั้งครับหลังจากจบยกนี้ครับ ยกที่ 2 คู่เอกของเราครับกาก้ามวยจากอำเภออังกอร์บุรีจังหวัดบันตีเมืองเจยประเทศกัมพูชาครับ ส่วนซุปเปอร์เจ๋งนี่ก็อีสานใต้ครับสองคนนี้คุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องฮะ ซุปเปอร์เจ๋งนี่จากเมืองขุขันธ์ศรีสะเกษ บ้านหัวเสือครับ แต่ว่ากาก้านี่จากกัมพูชาครับ นี่อยู่ในช่วงมวยรอบปูนเสือ 15 กับ 16 ครับ กางเกงสีน้ำเงินนี่อยู่ในชุดปูนเสือตัวที่ 15 แชมป์ของเขาก็คือทางด้านวันมีโชคภูหงทองส่วนกาก้าแชมป์ของเขาคือสายฝนครับ
ก็ล่าสุดนี้ก็เพิ่งชนะสายฝนมาครับทางด้านกาก้า เปิดเกมชนเลยครับ มั่นใจในสภาพร่างกายครับ ส่วนซุปเปอร์เจ๋งก็ยังนิ่งอยู่ครับ ยังไม่เร่งออกอาวุธอะไรมากมายครับตอนนี้
พยายามจะบีบให้พื้นเวทีมันแคบลงนะครับกาก้าครับท้าดวลชนแรกครับ มันอกมั่นใจครับอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดขีดว่าอย่างนั้นเถอะ
ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นแล้วครับฟอร์มดีขึ้นมากาก้า เปิดเกมเดินขู่แล้วฮะจอยางสลับด้วยกันต่อยหมัดแต่ว่าซุปเปอร์เจ๋ง ยังใจเย็นฮะ มีเถียงมั่งเป็นบางจังหวะเตะเข้าไปครับ
นานๆก็รอบวกรอโต้เหมือนกันครับไม่ยอมให้รุ่นน้องนี่ออกอยู่ฝ่ายเดียวครับวงใน กดแขนเอาไว้ครับแบบนี้ตีไม่ได้ครับ กาก้าขยับเดินต่อ พยายามจะเน้นที่หมัดแหละครับ มีจังหวะสลับเตะขาครับ ซุปเปอร์เจ๋งยังไงครับถีบก่อนครับ
กาก้าขยับครับฮุกซ้ายกำปั้นขวาซุปเปอร์เจ๋งบวกคืนครับเอาละครับแลกกันครับแลกกันครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ สัญญาณแห่งความเดือดมาแล้วครับ
ไม่มีเกียร์หลังเลยวันนี้กาก้าปกติแล้วจะเป็นมวยประเภทเชิงรับ ตั้งรับดีเชิงสูงครับแต่วันนี้มาเป็นเกมบุก ต่อยเอาใจ entertain พี่น้องแฟนมวยทางช่องนาว26 จริงๆ
นี่อะไร
แฟนต้าขวดทวิสไงคะ
เหมือนเรากำลังบิดเอาแฟนต้าแสนอร่อยออกมาจนหยดสุดท้าย
มาออกแบบแพ็คให้สุดจิ้นลุ้นโชว์กลางสยาม ก่อน 30 มิถุนายนนี้
มาแล้วมาแล้ว ยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายเป็นยาสมุนไพรแผนโบราณผลิตโดยสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่นะครับ คู่เอกนี่ผ่านไป2ยกแล้วนะครับ กาก้ากับซุปเปอร์เจ๋งครับ นี่ครับ ก็เรียกว่าติวเข้มกันเป็นการใหญ่
ครับ 6 มิถุนายนครับโปรโมเตอร์หญิงของเราครับพันโทพนิชาธีระเดชพงศ์หรือว่าผู้พันแอลจัดเพชรเกียรติเพชรสุดยอดรวมมวยเด็กระดับประเทศอยู่ที่นี่ครับวันที่ 6 นี้ครับ 6 มิถุนาเพชรเอกสิงห์มณีเดิมพัน เนี่ยมีเงิน เรียกว่ามาปนกันแล้วครับเป็นการการันตีความมัน 600,000 บาทกับยอดนักรบพอบุญสิทธิ์ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์กับยอดพานุสิทธิ์ดาบไหมยอดพรัญชัยใส่กับการชัยจิตเมืองนนท์วันชัยน้อยสิทธิ์นายกไก่แปรริ้วกับฟ้าคำรามเพชรพญาไทยสิงห์ทองน้อยเกียรติกิติพันธ์ครับมวยเข่าจากโคราชจะฟาดกับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามในเงินวีเคสัญชัยมวยไทยยิมกับเด่นสุรินทร์ปอเชิดชัยแล้วคู่ที่ 7 ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญครับ119 ปอนด์เจอกับ9กรัตจิตเมืองนนท์ผลงานคุณภาพของโปรโมเตอร์หญิงของเราครับผู้พันแอลจัดหนักจัดเต็ม 6 มิถุนายนนี้เพชรเกียรติเพชรที่สนามมวยลุมพินีครับ
ตามต่อครับ บนเวทีครับ คู่เอกนำรายการครับคมชัดลึกศึกมวยไทยอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมครับ ก็ยังเป็นกาก้าแหละครับที่เปิดเกมชนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าต้องฝ่าดงแข้งของซุปเปอร์เจ๋งเข้าไปครับโอ้แข้งนี้ของกาก้าเข้าครับ พยายามจะปักศอกบวกออกมา วงใน ชิงกันสอดชิงกันไล่แขนครับซุปเปอร์เจ๋งเด้งตี กาก้ายัดเข่าครับ
กรรมการพิจิตรพรหมคงครับ แยกออกมา เดินชนต่อนะครับกาก้านี่ครับต้องใช้ความสดบดเข้าไปครับ เชื่อมั่นว่าทีต่อทีนะครับ เองทีข้าทีพี่ทีน้องทีนี่ตัวเอง ด้วยร่างกายที่สดกว่าครับ ย่อมจะเอาชนะได้ กรรมการแยกครับ
เน้นหมัดครับสับล่างอีกทีหนึ่ง ซุปเปอร์เจ๋งเตะซ้ายครับ หมัดกับแข้งครับบวกกันเลยครับวงใน เด้งตีครับซุปเปอร์เจ๋ง นี่ครับขวางแล้วเสียบครับ
กาก้าเอาคืนนะครับซุปเปอร์เจ๋งก็เอาครับกาก้ามาขวาครับซุปเปอร์เจ๋งไปขวามีเหลี่ยมมาด้วยนี่ครับกาก้าครับ
ยังเป็นกาก้าครับตั้งหน้าตั้งตาเดินอัดต่อครับ ซุปเปอร์เจ๋งสลับขา วงในไล่แขนตีไม่ได้ครับโดนกาก้ากันเอาไว้ครับ
เป็นแผนของทั้งคู่แล้วครับ ออกสตาร์ทมานี่กาก้าเปิดเกมเดินหน้าเลยครับแต่ว่าซุปเปอร์เจ๋งตั้งรับ ยกนี้เป็นยกที่3อ้าวแล้วครับวงในต่อยหมัดด้วยครับทางด้านกาก้า ซุปเปอร์เจ๋งนี่ยังใจเย็นครับจังหวะสอง ศอกขวา ดันตัดล่างนี่ครับ เป็นเกมทำลายจังหวะคู่ต่อสู้เสียเหลี่ยมลงไปครับทางด้านซุปเปอร์เจ๋ง
เป็นมวยบูที่เหลี่ยมตัวดีครับกาก้า เดินอัดต่อครับ สับล่างแล้วก็นี่ครับ เน้นที่ขาซ้ายของซุปเปอร์เจ๋งครับ โดนบ่อยๆนี่เจ็บได้ครับซุปเปอร์เจ๋ง
โต้น้อยเป็นนิดหนึ่งครับซุปเปอร์เจ๋งครับ ถีบซ้ายครับกาก้าปล่อยให้เป็นมวยได้ใจแข้งขวามาครับซุปเปอร์เจ๋งครับแทงขวาครับกาก้าต่อยซุปเปอร์เจ๋งเอาคืน กาก้าตีครับนี่กำลังห้าวเป้งเลยนะครับทางด้านของกาก้าครับหมัดขวาถีบขวา
เอาแล้วครับไม่ถอยแล้วครับปลายยกที่3ซุปเปอร์เจ๋ง หันมา ทำท่าว่าจะแลกเลยครับ ต่อยหมัดแม่นจริงๆครับกาก้าโดนฮะน้ำหนักหมัดยังไม่ดีพอ ต่อยเข้าใบหน้าครับ
โอ้กาก้าออกได้ไม่หยุดจริงๆครับแต่ว่าซุปเปอร์เจ๋งก็เริ่มจะโต้ขึ้นมาครับ หมดยกที่3ครับเดี๋ยวมาตามกันต่อ
พลิกความอร่อยของเบอร์เกอร์ให้เป็นขอบพิซซ่า สุดกับหมูนุ่ม ชุ่มชีส ใหม่พิซซ่า Cheesy Burger อร่อยขอบเบอร์เกอร์ ทุกคำไม่เหมือนใคร
เบอร์พิซซ่า11 12
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
ไปไหนกันอะ
เชียงใหม่พ่อ
เชียงใหม่
คุณลืมจองตั๋วเหรอ
ใจเย็น
ตั๋วอยู่
ชีวิตง่ายง่ายโหลด Traveloka ง่าย จ่ายแค่ที่เห็น สะดวกจ่ายได้หลายทาง Traveloka เดินทางเรื่องง่าย จ่ายแค่ที่เห็น
7โปโลมีผลิตภัณฑ์คุณภาพ7คุ้มเครื่องมือเกษตรเครื่องมือทำความสะอาดปั๊มน้ำเครื่องเชื่อมปั๊มลมเครื่องมือก่อสร้างเครื่องมืออุตสาหกรรม
โปโลแรงทะลุพิกัดโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามกันต่อนะครับนี่ครับจังหวะแลกแข้งครับ แข้งซ้ายมาขวาไป ซ้ายครับกาก้า ซ้ายราคาครับซุปเปอร์เจ๋งตีโค้งๆครับอ้าวย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ9 มิถุนายนครับ
ครับเมื่อกี้ย้ำวันที่ 6 นี่ย้ำวันที่ 9 ครับศุกร์ที่ 9 มิถุนายนลุมพินีแชมเปี้ยนบวกวันพรัญชัย ดูป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทลุมพินีเขี้ยวพรัญชัยครับเจอกับองรีสอเดชพันธ์ดูการป้องกันแชมป์รุ่นแบนตัมเวทลุมพินี 118 ปอนด์เก่งกาจปอเปกโก้กับรณชัยสันติอุบลฉลามพรัญชัยจะวัดใจกับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ชิงแชมป์ว่างรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทลุมพินีครับเสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วกับมงคลเดชเล็กเคซ่ายิมชิงแชมป์ที่ว่างรุ่นไลท์เวทลุมพินีแรมโบ้เพชรปตอกับยอดเหล็กเพชรอปิติศักดิ์ ดูซ้ายจากวันทรงชัยครับทักษิณและเกียรตินิวัฒน์อัดกับซ้ายเทวดาจากศึกเกียรติเพชร ฤทธิ์เทวดาสอนนิพาพรและยังมีคมเพชรสิทธิ์สวัสดิ์เสือเจอกับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ใจแอนจักรยานมวยไทยกับคัมภีร์เทวดาสอสิทธิคุณ 9 มิถุนายนนี้ครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงสำหรับคอมวยไทยพันธุ์แท้ลุมพินีแชมเปี้ยนบวกวันพรัญชัยที่ลุมพินีครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลนาว26ถ่ายทอดสดมวยไทยเมกะไฟท์นะครับ นั่นแหละครับ รณชัยตะวันฉาย และก็เขี้ยวอองรีนี่ได้ดูกันหมดแล้วครับรอติดตามได้นะครับ9 มิถุนายน 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ยกที่ 4 แล้ว ทางด้านซุปเปอร์เจ๋ง ถอยไม่ได้แล้วครับต้องติดแกหน้าแล้วก็ต้องออกอาวุธด้วย กาก้าก็ต้องมาถอยแล้วครับเมื่อซุปเปอร์เจ๋งเดินเอา เกมออกอาวุธจังหวะยกนี้นี่เป็นเกมใครดีใครอยู่ คนละทีเลยฮะ
โอ้ยกนี้ซุปเปอร์เจ๋งถอยมา3ยกครับเดินแล้วครับส่วนกาก้าก็ไม่ถอยครับปักหลักแรกกันเลยครับเข่ามาก็เข่าไปครับอ้าววงใน นี่ครับ ผัดกันได้ผัดกันโดนครับ
โอ้โหมันเหลือเกินนะครับมวยวันนี้ครับ นี่ครับคู่นี้ก็ยังไม่ลดดีกรีความมันแล้วครับเอาละครับ นี่ครับหมัดแล้วก็แข้ง ตีเข่าขวาครับซุปเปอร์เจ๋งกาก้า ฟันศอก ซุปเปอร์เจ๋งแข้งซ้ายเจอหมัดขวาของกาก้าซุปเปอร์เจ๋งตีเข่าซ้ายกาก้าง้างง้างง้างเอาเจาะยาง
ไปเป็นชุดโอ้ ซุปเปอร์เจ๋งพยายามจะไปเป็นชุดนะออกอาวุธตีเข่าแล้วก็ต้องเติมด้วยจังหวะอัมมาสุโอ้โหกาก้านี่โต้ไม่มีหยุดแล้วครับเถียงทุกดอก ดูแล้วคู่นี้ออกอาวุธไม่มีหยุดเลยครับยกนี้เอาขาอ่อนลงมาหน่อยครับซุปเปอร์เจ๋ง
โอ้ยกนี้ซุปเปอร์เจ๋งนี่ออกมาเร่งสุดชีวิตครับอ้าวกาก้ามีเหลี่ยมมาสู้วงในยัดเข่าครับ กาก้าอ้าวแข้งซ้ายของซุปเปอร์เจ๋งกาก้าแข้งซ้ายเหมือนกัน
โอ้โหเนี่ยครับคงจะถึงใจพระเดชพระคุณแฟนมวยทั่วประเทศเป็นอย่างยิ่งครับโอ้โหมาชุดใหญ่ๆเลยนะครับทางด้านของซุปเปอร์เจ๋งครับ
ต่างฝ่ายต่างก็ชกด้วยความมั่นใจนะครับ กาก้าอีกก็มั่นใจครับซุปเปอร์เจ๋งเองก็ดูว่าจังหวะถีบ แล้วก็จังหวะออกอาวุธของกาก้าต่อยก่อน ยกนี้ซุปเปอร์เจ๋งพยายามฮึดสู้ขึ้นมา
กาก้าต้องถอยแล้วครับตอนนี้ซุปเปอร์เจ๋งเร่งแรงเหลือเกินครับโอ้โหมีทุกลูกมีทุกดอกครับ
ทนถึงตัวนะครับซุปเปอร์เจ๋งครับแข้งขวาเอาเจอยกล้อครับ ลุกขึ้นมาเดินต่อครับซุปเปอร์เจ๋ง
เสียจังหวะอย่างนี้ครับเสียทรงเสียเหลี่ยมเสียอาการมวยไปหน่อยนะซุปเปอร์เจ๋ง ต้องเอาคืนครับตีเข้าไปออกเหลี่ยมตี จังหวะกอดคอล็อกแต่ว่ากาก้าก็ถอดหลุดออกมาได้ครับ นี่ฮะ ต่อยหมัด
โอ้โหนี่พลิกไปพลิกมาจริงๆครับมา ถึงดีกาครับแฟนมวยพักก่อน
ทำไมถึงใช้น้ำมันเชล V-Power Diesel
ใส่แล้วเร่งเครื่องได้ดีดีครับ
ใช้แล้วทำให้รถมีพลังเหมือนเครื่องยนต์ทำงานได้เต็มที่ครับแล้วร้อยแรงนี้วิ่งหาลูกค้าไกลๆเกือบทุกวันพอตั้งแซงทุกครั้งเขามันใจแรงนี้
ย้ำถูกของหนักขึ้นหม้อรถกระบ่อืด
ฝากถึงคนที่ยังไม่เคยใช้น้ำมันเชล V-Power Diesel
ใช่เลยครับขับแล้วมั่นใจกว่าแถมคุ้มค่ากับเงินที่ต้องจ่ายไปด้วยครับ
ขอแนะนำให้หมูเฮามาใส่กันโลดรถบรรทุกหนักยังเร่งได้เยี่ยมเลยครับ
พยาธิเบนด้า500ถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้รับประทาน1เม็ด ครั้งเดียวถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้เบนด้า500มีตัวยามีเบนดาโซกล่องสีเหลืองเบนด้า500อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มิตซูบิชิไทรทันพันเข้มกล้าขีดสุดกล้าเพิ่มประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง 3 ปี กล้าประกันคุณภาพ 5 ปี กล้าฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปี กล้าให้มิตซูบิชิทุกคันถึง 30 มิถุนายนนี้
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ขอบคุณท่อน้ำไทยนะครับภาพสวยๆช้าๆชัดๆจังหวะที่ทั้งคู่นี่ เรียกว่าแลกกันมันหยดติ๋งสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับเนี่ยครับแทงซ้ายเกี่ยวแล้วคืนซ้ายครับทางด้านของกาก้าไม่มีใครยอมใครแล้วครับ เนี่ยครับเสียบซ้ายมา กระทุ้งซ้ายคืนแล้วก็ซ้ายไปแล้ว กาก้าเกี่ยวแล้วคืนซ้ายครับยกบังด้วยนะครับซุปเปอร์เจ๋งครับ แล้วก็มีจังหวะนี้ครับมีเหลี่ยมมาช่วย
ก็สถานการณ์ชิงดำครับตอนนี้ ภายในเวทีนี่ปั่นป่วนไปหมดครับ
ครับ
3 นาทีสุดท้ายครับ
เป็นมุมต่างในมุมมองของพี่น้องแฟนมวยไม่ทราบว่าพี่น้องที่เปิดช่องนาว26ได้มองเป็นยังไงครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ ก็เชียร์กันไปครับชอบกาก้าก็เชียร์แดงครับชอบซุปเปอร์เจ๋งก็เชียร์น้ำเงินครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับ
กาก้าก็ไม่ถอยครับซูเปอร์เจ๋งก็ เดินครับอ้าวแบบนี้สนุกอีก3 นาทีครับ แข้งขวากาก้าครับซูเปอร์เจ๋งซูเปอร์เจ๋งจับในเสียบเข่า มีศอกครับ
คนหนึ่งฮุกซ้ายคนหนึ่งแทงเข่าครับ ซุปเปอร์เจ๋งเดินครับตีเข่าซ้ายครับ ยัดขวา ยัดซ้ายกาก้าก็ตีขวาครับ ดูครับ ขยันทั้งคู่ด้วยครับ
จัดได้ถูกคู่จริงๆครับโปรโมเตอร์เดียร์เกียรติเพชรของเราครับสุดยอดครับ นี่เรียกว่าต้นไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยนะครับ วันที่ 17 มิถุนายนนี้ไปจัดที่สปป.ลาวแล้วครับ
ตีขวามาครับซุปเปอร์เจ๋งครับกาก้าตีเข่าขวาครับ ซุปเปอร์เจ๋งซ้ายกาก้าขวาครับกรรมการพิจิตรครับ ดันออกมากลางเวที อย่างแข้งขวาของซุปเปอร์เจ๋งครับกาก้าทีเข่า
พยายามจะขยันเสียบเข่าครับซูเปอร์เจ๋งแกซอยไปเรื่อยแล้วครับเอาเหลี่ยมเอาทรงเอาเสียงเชียร์ครับ
เกมอย่างนี้ดูไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วละครับ โอ้ ต้องมีอีกภาคแน่นอนแล้วครับ จัดมาคู่ขี้สูสีอย่างนี้ฮะ อยู่ที่กรรมการแล้วล่ะครับว่าจะออกคะแนนยังไงฮะ พิจิตรพรหมคงก็พยายามให้นักมวยออกอาวุธกันอีกแล้วครับสับมือชกแต่นักมวย เอ็นแล้วครับสองมุมนี่พี่เลี้ยงโบกคอแล้วครับคุณเจ้าของ
เหลือเวลาอีกร่วม1 นาทีครึ่งครับ โอ้แบบนี้
ในเมื่อพอก็ต้องพอแล้วครับ เดี๋ยวก็ต้องให้เครดิตกรรมการแล้วครับโอ้โหเบียดเอียดอาร์ตคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาครับ
ถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีแล้วครับ เป็นคู่เอกนำรายการวันนี้สุดยอดจริงๆครับ แล้ววันนี้นักมวยทั้ง5คู่สู้กันแบบมีคุณภาพทุกคู่จริงๆครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังทั้งพี่น้องแฟนมวยที่เปิดช่องนาว26ชมและพี่น้องที่ชมที่อตกคมชัดลึกที่สนามแห่งนี้ครับ รอเสียงระฆังแล้วอย่างนี้ครับยกที่5ในนักมวยอาจจะบอกว่าระฆังนานจังครับไม่ดังขึ้นสักที
พี่เลี้ยงสั่งพอครับนักมวยก็ไม่กล้าเข้าครับตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างเต้นครับ มั่นใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับ
เพราะว่าเข้าไปแล้วพลาดหรือว่าหลุดออกมาจังหวะเดียวนี่ยุ่งเลยครับฉะนั้นนักมวยก็ไม่เข้าแล้วครับ พยายามเอามาแตะนวมสักครั้งหนึ่งหน่อยนะ นักมวยก็ คุมเชิงกันเอาไว้ครับ คุมเชิงรอเสียงระฆังทั้งคู่ นี่คือคู่เอกคู่มวยคุณภาพที่โปรโมเตอร์เดียร์เกียรติเพชรรังสรรค์ออกมาครับกาก้าแป๊ะมีนบุรี จากอังเปาบุไรจังหวัดบันเตเมืองเจยครับกัมพูชา ซุปเปอร์เจ๋งถูกขันศรีสะเกษครับจบแล้วครับยกที่5ยกสุดท้าย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าคะแนนข้างล่าง3ท่านที่กรรมการนั่งให้คะแนนนั้นจะออกมาอย่างไร พิจิตรพรหมคงครับชี้ขาดบนเวทีธินกรณพัทลุงครับคนแรก
คนที่สองนี่เป็นอวยพรเขียวกุ้งนะครับ แล้วก็มาจบที่ประธานสุคนทปฏิภาค ไปน้ำเงินนะครับคุณผู้ชมครับ ซุปเปอร์เจ๋ง ปอพิรพัฒน์เดิมหรือว่าสอสมานการ์เมนต์นะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนกาก้าแปะมินบุรีไปแบบโอ้โหเบียดเอียดอาร์ตสนุกคู่ขี้สูสีจริงๆครับ